ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเช้านี้ละครับบ้านนี่ เอากะสิได้พาพี่พาน้องมายามเบิ่งหนูที่ใส่ไว้นั่นแหละครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี่ คลิปวังหันนี่เนาะครับเนาะได้ไปแล้วสองตัวครับผม เอาไปลุ้นไปชมน้ำกันครับคลิปนี้ที่เป็นจังไดเช้านี่ สิมีแต้มมีตัวได้เติมกันบ่นั่นนะครับผม ห่วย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 ลืมรถตัวนี้โว้ย คือเป็นเม็ดๆอยู่ล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาแล้วก็ได้ คือบ่ดิ้นขวักคากขวักคากห้องจุดจาดจุดจาดให้เนี่ย <laughs> นี่บ่แม่นสิบ่คือบ่ครับ หลังนั่นก็ได้เหลียวเห็นหลักบ่วงอยู่เอ้า ผมพาพี่พาน้องเบิ่งจังซี่ไปละหลังได้ถือก จังสิเอาให้เบิ่งคักๆเอาหลังนี่ก็บ่มีหยังครับผม บ่ทันมีหยังผิดแปลกครับพี่น้อง หลังนี้โอ้มีแนวมาพานไปอยู่เด้ครับบาดนี้หลังนี้ มีแนวมาพานไปอยู่คุณ เฮ็ดลวดผมขึ้นมาอยู่จังสีเลยพี่น้อง ข้างขึ้นมาอยู่ทั้งกันพี่เลยนี่ เอาเดี๋ยวผมจังสีมาปรับปรุงแก้ไขไหมครับ หลังนี้ มองเถือกหนูเบ้าเหมือนคืน นี่ครับผมซื้อนี่แหละ ผมใส่ไว้ปากหูเลย <laughs> เรียบร้อยครับนี่มองเพิ่นออกมาหูเพิ่น หลังนี้ผมก็ใส่รัดไว้ก็บ่มีหยังแล้วล่ะครับนี่ โอ้ ผ่านไปอีกแล้วครับพี่น้องผ่านไปอีกแล้ว โอ้หนูผ่านดีแท้ผ่านบ่วงเนี่ยแต่ว่าแห่งบ่ถือกครับ สิคือบ่ล่ะพี่น้องเลี้ยวเข้าไปแล้วก็คือ ซื่อๆอยู่ครับบ่วงก็ได้นั่นหลังนั่น บ่มีหยังเกิดขึ้นครับผม หลังนี้ผมก็ได้ย้ายเข้ามาพี่ได้บาดปรับแผนสู่เพิ่นใหม่ นี่ก็บ่มีหยังครับผมเป็นพานไปซื่อๆอีหลังนี่ก็พานมาอีกคือเก่า นั่นครับผม หลังนั่นก็บ่มีหยัง เอ้ยก็สิแล้วเด้อติครับหรือจังไดเฮาคอยลุ้นคอยชมไปน้ำกันอีกเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้บ่ยอมพลาดให้ผมเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม ไม้ผมมองเก่งๆไว้ว่าเพิ่นที่มาต่ำตึง มองหวยเพิ่นปากหูเพิ่น พุ่นผ่านไปซื่อๆครับพี่น้อง เฮ็ดบ่วงผมลงจังสิเลย นี่ครับผมเหยียบลงกับดินเลยพี่ เอ้ยคัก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  ว่าแม่นสิบ่ได้แหบเพิ่นบ่ครับ หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผมพี่แห่งคักหลังนี่ เฮ็ดบ่วงผมพี่น้องคุ้นคักบัด <laughs> คุ้นหลาย เอ้ยพุ่น <laughs> คักเลยคักเลยบัดนี้ คือสิเลี้ยวล่ะติครับพี่น้องบัด ในที่สุดก็พลาดให้ผมจนได้อีหลีครับพี่น้องสมมาพานบ่วงผมง้อมาง่องมาแง่งนี่ผมคาดว่านี่ นี่ครับผม เป็นลูกหนูพันหนูครับพี่น้องเป็นรุ่นอนุบาลฟันน้ำนมเดี๋ยวผมปลดเอาเพิ่นก่อนครับ ควบคุมโตมาได้แล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นอนุบาลฟันน้ำนมครับผม เอาแต้มหนึ่งมาแล้ว เดี๋ยวจะปลดใส่ครับ เข้าวัดบ่วงนี่ละ ไป เดี๋ยวจังสิไปปลดเอาเพิ่นไหมครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปยามเลยครับผม อยู่นี่ก็สิเป็นจังได้ <laughs> ห้องท้องไว้ละเด้อพี่น้องแต้มหนึ่งครับผม เป็นหนูน้อยอนุบาลฟันน้ำนมครับ เอา ให้ผมมาชมกันตัวสิมีแต้มเติมกันหมดเออเอียงเอียงบัด ห้วยห้วยห้วย ผมว่าสิพาเบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง เอาพาเบื้องเขาก็ลดละ นี่ครับผม นี่ เลี้ยวมาหลังนี่หญ้าติงครับหญ้าติงเง็กเง็กอยู่ว่างหันนี่ แต่ว่าบ่ทันปากทันเตียงหยังโอ้มีแต้มครับมีแต้มมีแต้มมีแต้ม โอ้ยโอ้ย ผมว่าเป็นหนูน้อยหนูใหญ่หนูเบาครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ยผมว่าเป็นรุ่นเดียวกันครับว่างหันเป็นตัวใหญ่ตัวงามอยู่เด้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ยหมานละเด้อครับพี่น้องเช้านี่หมานละเด้อหมานละเด้อหมานเติมกันแล้วครับพี่น้อง จับหางควบคุมตัวได้แล้วเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยควบคุมตัวได้แล้วครับผมเดี๋ยวมาปลดครับมาปลดมาปลดกับหนูน้อยตัววังหันพอดีเลยหมานหมานครับพี่น้องหมานหมาน ตัวงามครับตัวงามไปลงไปอยู่ในแง่งกันนี่ ลงไปลงไปว่าสิพาเมื่อบ้านหันตัว นี่ครับผมนี่ครับผมมาแล้วครับ เอาเอาตัวน้อยมาปลดน้ำกันเลยครับบาทนี่ ปลดเอาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง สองแต้มมาแล้วครับเท่านี้ เป็นหนูน้อยอนุบาลฟันน้ำนมครับตัวนี้ อ้าวไปไปไปเข้าไปอยู่น้ำกัน เรียบร้อยครับเรียบร้อย เอาเดี๋ยวไปรุ่นไปชมกันต่อครับพี่น้องมาแล้วครับเจ้านี่สองแต้มครับผม สิมีแต้มสามแต้มสี่เติมกันอีกว่าพี่น้อง เมื่อนาสิมีแหละครับหลังนี่บ่วงยังอยู่ปกติดีคือเก่าครับผมเป็นเที่ยวมาแคมน้ำหินนะครับแคมให้นานี่ ผมใส่รัดไว้จังสี่เลย <laughs> เอาหลังนี่อยู่น้ำกัน กะบ่ปากบ่ตีงหยังคือกันครับผม อยู่ปกติดีอยู่ดีกินแซ่บครับ บ่วงหลังนี่ผมเสียไปเถครับพี่น้อง จากเมื่อคืนนี่คลิปว่างหันเนาะครับเนาะ ผมว่าผมคุบกบเอาอยู่นี่ครับนี่นี่คลิปว่างหันนี่ผมคุบกบเอาอยู่นี่ก็มีบ่วงหลังนึงอยู่นี่อยู่ครับนี่ นี่ไม้ผม นี่ ไม้โฟมผม แต่ว่าบ่วงเสียเหรอครับเดี๋ยวนี้ สิพาไปใส่เนาะลักษณะอาการเถือกหนูล่ะครับนี่นี่นี่ห้อยกัดหญ้าห้อยใดไปจังสิ ลักษณะลากลงมาจังซี่บ่ครับนี่นี่เป็นทรงเป็นแป้นนั่นนะนี่ นี่ลักษณะลากลงมาจังสิไปใส่เนาะ ไปใส่เนาะเพราะว่าพญาเอ้ยอย่าว่าบักสองขาเด้อครับ คันบักสองขากับบ่น่าสิแม่นเพราะว่าหนูตัววังหันนี่ที่ผมได้ วังหันนี่ก็อยู่เลาะกันนั่นนะ เดี๋ยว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 ผมสอดสายสายตา ไปเบิ่งก่อนครับ สิพาลงให้มาให้นาอยู่บ่พี่น้อง ความน้ำความทะเลมาจังซี่อยู่บ่ เอาผู้ตาดีๆหาเบิ่งช่วยกันเด้อครับพี่น้องผมยังบ่ทันเห็นเลยครับ บ่ทันมีอาการติ่งหรือดิ้นอีหยังเด้อครับเดี๋ยวนี้ ไปจังไดมาจังได มาโซนพี่อยู่บ่ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง บ่ปากบ่ติ่งหยังเลยหรือเป็นเรียบร้อยบ่ ผมเห็นแล้วครับนี่ผมเห็นบ่วงผม นี่บ่วงผมหลักบ่วงผมอุ้ยบ่ปากบ่ติ่งครับพี่น้องยังมีชีวิตอยู่เด้อนี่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 พี่น้องเห็นบ่ นั่นนั่นอู้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพี่น้องเบิ่งคักๆก่อน ที่เปิดหญ้าขึ้นบ่เนาะ ผมย่านเพิ่นติ่งแห้งขึ้นเด้เดี๋ยวนี้ คือว่าออกไม่พี่ให้น้องเบิ่งคักๆนะ นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นมาอยู่นี่เอาแต้มสามมาอีกแล้วครับพี่น้องเศร้านี่สุดยอดอีหลีครับสุดยอดอีหลีเดี๋ยวผมปลดเอาเพิ่นคือเก่าล่ะครับบาดนี้ ตัวงามตัวสวยเลยครับพี่น้อง มาแล้วครับผมแต้มสามสวยๆครับ บ่วงก็หอมสิเบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง ยังบ่หลายหลังครับผม เอามาลุ้นมาชมไปน้ำกันครับสิมีแต้มสี่แต้มห้าไปบ่ สองหลังอยู่นี่ก็บ่มีหยังแล้วล่ะครับยังอยู่นิ่งเหมือนเดิมปกติครับผม สิเป็นจังได้ <laughs> มีแต้มสี่แต้มห้าเติมกันอีกเนี่ยกะไคเนาะครับพี่น้องเอาบ่มีหยังแล้วล่ะครับเดี๋ยวลงไปเบื้องหลังนี่ ดักอยู่คือเก่าครับผม จะเป็น ผมว่าสิว่าจะเป็นอย่างไรพี่น้อง มาเบิ่งครับมาเบิ่งหลังนี่ครับผมโอ้ยเงาผมบัง หมานล่ะเด้ครับพี่น้องคือหมานคักแท้ มือล้มบ่ครับกันมือล้มหนูออกดีถือกดีครับผมสังเกตได้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อห้วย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 ลวดคือกิ้วเหรอพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งจักคราวหนึ่งเด้อครับตัวนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่นี่ครับผมนี่นี่นี่เห็นตาหลังเพิ่นนี่นี่เด้อเดี๋ยวผมสิฟ้าวจับเอาเพิ่นก่อนครับพี่น้อง ลวดเป็นกิ้วๆแล้วเพิ่นสิเกี่ยวด่วนแล้วล่ะครับ เพิ่นเหงาแล้วครับพี่น้องผมปลดออกจากลวดว่าคันนี่ย่านเพิ่นเรียบร้อยน่ะนะครับผมนี่จังว่าเพิ่นบ่ปากบ่ตีงหยังนี่หอมฟื้นขึ้นมาครับวังหันนี่ <laughs> นี่ครับผมนี่ครับผมเอาเดี๋ยวผมเอาไปปลดกับตัววังหันเลยปลดลวดออกครับ นี่ครับผม แต้มซีมาแล้วครับพี่น้องแต้มซี ไปไปลงไปอยู่น้ำมูน้ำพวกไป สิพาเมื่อบ้านเมื่อซอง ห้อย อันนี้ก็แม่นหนูแต้มที่สามครับพี่น้องที่ว่าเพิ่นถือกว่างแล้วเพิ่นลากหนีนั่นไหมครับผมได้นำหาเราไปพ้อน่ะนะครับผมที่ผมไทยว่าวับแวมๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ครับผม ปลดออกแล้วเรียบร้อยเอาลงไปอยู่น้ำพวกคือกันห้วยห้วยห้วย ไปห้วย ไป เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย เรียบร้อย เอา กะสิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องค้านี่เลยครับบาดนี้ ผลงานเช้านี้ก็ถือว่าหมานสุดๆหมานสุดยอดเกินที่บรรยายเกินที่บรรยายครับพี่น้อง เฮ้ย ปากกะลัวเด้อจักเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องดีใจหลายตื่นเต้นครับผม เอาสิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องละครับบาดนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากหักแพงมึงแงงคือเก่าละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม สรุปผลงานเช้านี้มีสี่แต้มสวยๆครับ เอามาฮอดมาถึงบ้านถึงซองแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นไปเข้ากล่องน้ำหมูก่อนครับ พุ่นละหมูเพิ่นท่าเพิ่นควายอยู่พุ่นครับพี่น้อง อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีอย่าตีอย่าฆ่ากันเอาหมูเอาพวกมาให้แล้วนี่ หนูสองตัวที่อยู่ในกรงนี่เป็นหนูที่ได้ ตอนกลางคืนครับพี่น้อง ได้จากคลิปวังหันนี่แหละครับ อันนี้ยามย้ำมือเศร้านี่ครับสี่แต้ม ไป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  ลงไป ลงไปลงไปไปอยู่น้ำกัน โอ้เป็นหนูขัวเดียวกันครับพี่น้อง หนูขัวเดียวกันได้มาตะหม่องน้ำกันเลยครับ หมานสุดยอดครับผม คักแล้วพี่น้องคักแล้วคักแล้วแก้วขนาดสุดยอดจริงๆครับผม